สามเทคนิครับมือบอนสีคอพับรับลมหนาวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องภัคจิราการ์เด้นค่ะ หน้าฝนผ่านไปหน้าหนาวกำลังจะมาเยือน เราก็ต้องทำการเตรียมตัวรับมือกับลมหนาวกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยค่ะ เราต้องเติมปุ๋ยนะคะ ห้ามลืมเติมปุ๋ยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเมื่อหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ น้ำฝนได้ชะล้างทั้งปุ๋ยแล้วก็วัสดุที่เราใส่ไปในบอนสีแทบหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมปุ๋ยค่ะ ลมก็แรง แดดก็จัดนะคะ อาหารก็ไม่มีกิน แล้วจะให้บอนสีโตได้ยังไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ปุ๋ยบำรุงน้องเขานะคะ อย่างที่สองนะคะ เราต้องควบคุมความชื้นให้กับหน้าดินแล้วก็ในดินเลยนะคะเพื่อนๆ จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยค่ะไม่ชะงักนะคะ การเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ทำให้น้องเขาเนี่ยค่ะ แตกยอดอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เมื่อมีวัสดุคลุมหน้าดินแล้วนะคะ เราก็ต้องหมั่นรดน้ำทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ เพื่อไม่ให้รากนะคะ ของต้นไม้แห้ง หรือวัสดุที่เราผสมปลูกนั้นแห้งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าวัสดุที่ผสมปลูกแห้งค่ะ มีผลกระทบ กับรากของต้นไม้ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้ววัสดุคลุมหน้าดินนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ เอ่อ จะใช้เป็นฟางก็ได้ หรือจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับแบบน้อยหน่าก็ได้นะคะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ มีแบบไหนใช้แบบนั้นได้นะคะ เมื่อเรามีการใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ มีการคลุมหน้าดินแล้วสิ่งสำคัญนะคะ ก็ต้องรดน้ำทั้งเช้าและเย็นด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเราค่ะ น้องบอนสีพวกนี้นะคะ ชอบความชื้นนะคะ มากๆเลยเนาะนะคะ เราก็ต้องหมั่นเช็คสภาพอากาศของเขาด้วยนะคะ ว่าวันนี้ลมแรงไหม แดดร้อนจัดไหมนะคะ เราก็ต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้องเขาด้วยค่ะ ข้อสามค่ะเพื่อนๆ สิ่งที่ต้องระวังอีกหนึ่งอย่างคือ เราต้องไม่ให้ต้นไม้ของเรานะคะ ปะทะลมแรงๆนะคะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้อย่างจังๆด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อลมหนาวมาเยือนในถิ่นบ้านเราแล้วนะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องใช้สแลมเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆนะคะ มากั้นนะคะ อย่างของน้อยหน่าค่ะ ก็คือใช้สแลมเนี่ยค่ะ บังลมนะคะ ไม่ให้ลมเนี่ยปะปะมาปะทะกับน้องบอนสีนะคะ อย่างเต็มๆเนาะ แต่ถ้าใครมีตู้บอนสีนะคะ ก็สามารถเอาน้องไปเก็บในตู้บอนสีก็ได้นะคะ อันนี้จะช่วยได้เยอะเลยค่ะนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้น้องเขาทิ้งใบนะคะ แต่ว่าเมื่อน้องเขาเจอลมแรงๆอะค่ะ ต้นไม้เขาก็จะคายน้ำสูงมากเลยนะคะ เมื่อมีใบเยอะนะคะ ต้นไม้ก็จะคายน้ำเยอะนะ บางต้นกลัวตายมากเลยนะคะ กลัวว่าฉันจะตายนะ ทิ้งใบหมดเลยค่ะ เหลือแต่หัว <laughs> นะคะเพื่อนๆ ด้วยความเป็นบอนสีของเขานะคะ บอนสีเนี่ยก็เขาก็ชอบความร้อนชื้นนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะคะ บอนสีเลี้ยงไว้จำนวนน้อยๆเนาะ ก็สามารถ ทำตู้ขังเดี่ยวเล็กๆก็ได้นะคะ ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ สภาพอากาศต้องดี แสงต้องถึง น้ำต้องดี ดินต้องดีด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับสามเทคนิคนี้ไม่ยากเลยนะคะ ที่จะทำตาม เพียงรู้เท่านี้เราก็สามารถที่จะรับมือกับลมหนาวได้แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังนะคะ ภัคจิราการ์เด้น ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย